ค่ะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ หลังจากศึกษาใน ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร โดยศึกษาในเรื่องของอริยมรรคมีองค์แปดแล้ว ก็น้อมมาปฏิบัติตามพระธรรมคำสอนนะคะ ซึ่งนั้นก็หมายถึงว่า นั่ง เจริญกรรมฐาน ในที่นี้ก็เจริญตั้งแต่อานาปานสติ เพื่อให้กุศลนั้นที่เป็นไปในกามาวจรกุศลที่เกิดอย่างต่อเนื่อง ในขณะศึกษาธรรมะเหล่านั้นเกิดสืบต่อเพื่อเป็นปัจจัยแก่สัมมาสมาธิ เพราะการเจริญกรรมฐานในที่นี้ อาศัยกำลังของสติปัญญาที่ได้ศึกษาค่ะ ทั้งที่เป็นไปในเรื่องของอริยมรรคมีองค์แปดที่ประกอบด้วยสัมมาทิฏฐิ ซึ่งเป็นหัวหน้าในกุศลทั้งปวงที่เรานั้นได้ร่วมกันศึกษาเพื่อเกื้อกูลต่อการ กระทำกิจนะคะ ให้มีกำลังเป็นสมาธิที่เป็นไปในสัมมาสมาธิ ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องอาศัยปัจจัยแวดล้อมมากมายเหลือเกินนะคะ ทั้งปัญญา ทั้งความเพียร โดยเฉพาะสติที่คอยดึงอารมณ์ที่เป็นตัวกรรมฐาน ไม่ว่าจะเป็นไปในอานาปานสติในธาตุกรรมฐานก็ตาม หรือใน กสิณทั้งสิบก็ตามนะคะ หรือในพรหมวิหารเหล่านี้เป็นต้น บุคคลผู้จะก้าวไปสู่การประพฤติธรรมเหล่านั้น ต้องอาศัย บุพ เจตนาอันยิ่งใหญ่ว่าการก้าวมาสู่ถิ่นอันประเสริฐนี้ เรามาเพื่อถวายความนอบน้อม ด้วยการปฏิบัติบูชาและอามิสบูชา เต็มสติกำลังเท่าที่เราจะทำได้ค่ะ นี้เป็นสิ่งที่ทำกันเสมอมาในการมาถวายความนอบน้อม ขณะนี้ก็ศึกษาในเรื่องของสัมมาทิฏฐิที่ประกอบด้วย ทิฏฐิที่ถูกต้องถูกตรงแปดประการแล้วนะคะ นั้นก็คือเป็นไปในการรู้เรื่องของอริยสัจสี่ นะคะ แล้วก็เป็นไปในเรื่องของขันธ์ธาตุอายตนะในการทั้งสาม เป็นไปในเรื่องของปฏิจจสมุปบาท สัมมาสังกัปปะก็เนคขมมะสังกัปปะเป็นต้น สัมมาวาจา สัมมากัมมันตะ สัมมาอาชีวะในวิรติสามก็ได้ศึกษากันไปในช่วงที่นั่งในครั้งแรก และสัมมาวายามะนะคะ ความเพียรสี่อย่าง เพียรละอกุศลสองอย่าง เพียรเจริญกุศลสองประการ สัมมาสติก็คือสติที่เป็นไปในสติปัฏฐานสี่ สัมมา สมาธิค่ะ ขณะที่มีสัมมาทิฏฐิเจริญกรรมฐานโดยอาศัยอารมณ์ต่างๆมีเป้าหมายเพื่ออนุปาทาปรินิพพานนั้นย่อมเป็นสิ่งที่เป็นสัมมาสมาธิไม่ใช่เป็นไปเพื่อการเข้าสู่ พรหมโลกใดๆเลยค่ะ ด้วยเหตุนี้เมื่อออกจากสมาธิจึงสามารถจะเจริญกรรมฐานไม่ว่าจะเป็นนามกรรมฐานอันเป็นไปในเวทนาในจิตในธรรมะหรือใน กายก็แล้วแต่นะคะในกรรมฐานแต่ละหมวดนั้นก็แตกต่างกันออกไปด้วยอารมณ์ค่ะ ส่วนในวิปัสสนาก็เป็นไปในเรื่องรูปนามต่างๆนั่นเองเราก็จะเห็นว่าสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะที่มาบริเวณแถบนี้ ไม่ใช่น้อยนะคะซึ่งมีอยู่ในจุดต่างๆแต่ทิฏฐิที่แตกต่างกันออกไปนั้นเองนะคะกิริยาอาการทั้งหลาย จึงหลากหลายด้วยเหตุนี้นะคะการตรัสรู้ของพระศาสดาผู้สูงสุด จึงเกิดขึ้นเพื่อเกื้อกูลสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งที่มีอยู่ในปัจจุบัน และเป็นปัจจัยเป็นอุปนิสัยเมื่อเขามาได้เห็นในถิ่นอันประเสริฐนี้เพื่อเกื้อกูลแต่แก่การที่จะเข้าถึงธรรมะอันประเสริฐในอนาคตค่ะ นี้คือกิจที่เราทำกันอย่างต่อเนื่องนะคะ ค่ะ และสถานที่นี้คือ นี้นะคะหมุนรอบให้ดูค่ะ นั้นคือ ยัสสกุลบุตรนะคะ